สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่งานกาชาดนะครับมีสินค้าของดีของอำเภอตะโหมดอยู่ด้วยเป็นโอท็อปนะครับเราจะมาดูการทำอะไรเอ่ยในสินค้าโอท็อปอันนี้นะครับจากกรมพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุงและโอท็อปอันนี้มาจาก อำเภอตะโหมดสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำหน่อยมีพิธีกรสองคนด้วยกันนะครับวันนี้จะมาทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ ผ้าทุบใบไม้ค่ะ
ผ้า
ผ้าทุบใบไม้
ค่ะอีโคพิน
eco print นะคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
นะคะ
ค่ะ
ใช่โอเคลองทำดูนะครับมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะมีหนึ่งผ้า
มี
ผ้า
ค้อน
อ่อน
สำหรับทุบนะคะเขียงสำหรับรองค่ะแล้วก็ใบไม้สำหรับเอามาเพื่อจะให้กำเนิดเป็นสีค่ะ
จ้า จ้า ครับ
อันนี้คือใบสัก
เป็น ตัวนี้คือใบสักนะคะ
ครับ
ตัวนี้ใบกัญชาค่ะ
ครับ
เรามาเริ่มกันนะคะ
ครับผม กัญชาเหมาะสมเลยกำลังดังอยู่ขณะนี้นะครับ
ขั้นตอนแรกนะคะเราเตรียมผ้าค่ะ
ขั้นตอนแรก ครับ
แล้วก็เอาใบไม้ที่เราจะเอามาให้เกิดลายนะคะวางค่ะ
ครับ
วางตาม ที่เราต้องการนะคะ ว่าเราจะให้เกิดลวดลายตรงไหน แล้วก็ทุบค่ะ
เราต้องพูดต่อ
ทุบเบาๆนะคะ
ครับ
เราจะทุบตั้งแต่เส้นกลางขอบ แล้วก็จะไล่เข้าไปข้างในเรื่อยๆค่ะ ใบไม้แต่ละใบนะคะ จะให้กำเนิดสีต่างกันและลวดลายต่างกันค่ะ ใบสักก็เหมือนกัน ใบสักแต่ละชนิด ใบสักแต่ละใบก็ให้สีต่างกันค่ะ ให้ลายต่างกันด้วย
มันต่างกับที่ว่าใบอ่อนหรือแก่ไหม
ต่างกันค่ะใบอ่อนใบแก่ใบแก่จะไม่ให้สีค่ะสีมันจะจางค่ะ
ถ้าใบแก่มันจะสีจะดีกว่า อ๋อให้สี
ใบอ่อนขนาดนี้มันจะให้สีแดงสดค่ะ
เหมาะเลย
เดี๋ยว แล้วก็ลวดลายจะคมชัดค่ะสำหรับใบสัก
ครับ ใบไม้อะไรดีที่สุดที่ทำมาเนี่ย
ตอนนี้ทางกลุ่มจะเลือกใช้ใบสัก เพราะใบสักจะให้สีและเส้นของลวดลายคมชัด
ครับ
แล้วก็พอเรา นำไปใช้แล้วก็ซักผ่านการใช้ งานหลายๆครั้ง ผ้าจะให้กำเนิดสีที่ชัดขึ้นสำหรับลวดลายของใบสักนะคะ
สีมันจะขึ้นตอนที่เราซักเสร็จแล้วเหรอครับ
ไม่ค่ะ สีจะกำเนิดเลยค่ะ
แต่ซักก็ไม่จางออกไป
ซักก็ไม่จางออกไปค่ะ
ไม่ตก
แต่ถ้าเกิดว่าใบสักนะคะ ตอนเราทำเสร็จมันจะให้สีแดง
ครับ
พอเราซักแล้วก็พอเราใช้ไปเรื่อยๆพอผ่านการรีดหรือโดนน้ำยาซักผ้าอะไรมันก็จะเปลี่ยนสีไป
เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ใบสักนะคะ แล้วก็ ใบกัญชาค่ะ
กัญชา
ใบกัญชานะคะ
ใบกัญชาแล้วใบท่อมได้ไหมใบท่อม
ใบกัญชานี่ต้องใช้ ใบท่อมได้ค่ะใบท่อมใบกระท่อมจะให้สีเขียวค่ะ
ใบกระท่อม ใช่น่าจะเอากัญชาไว้สองข้างแล้วใบกระท่อมอยู่ตรงกลางมันจะสวยนะ
มันไม่มีกระท่อมอะค่ะ
ใบกระท่อมให้สีเขียวค่ะ
เดี๋ยวผมก็หามาให้เอามาหาโอกาสหน้าเดี๋ยวมาทำ
<laughs> ไอ้ฟ้าทลายโจรก็ได้ค่ะ
ฟ้าทลายโจร
ใช่ใช
ก็ออก
ฟ้าทลาย่โจรจะให้สีเขียวค่ะ
ฟ้าทลายโจรมันเล็กจังอ่ะ
ใบหูกวางใบเล็กก็สวยค่ะ
ใบมันเล็ก ใช่ต้องหลายๆใบเนาะ
ใช่ค่ะ ก้านของใบ ก้านก็สวยนะคะใบ
ครับ
ฟ้าทลายโจร
ถ้าคนเดียวก็คงทำได้นะ
ได้ค่ะคนเดียวได้ค่ะ
ทำได้ค่ะ
อย่างใบสักนะคะใบสักมันจะให้สีทั้งสองด้านค่ะแต่สีสองด้านมันก็จะให้สีที่แตกต่างกัน
ใช่ อืม
ด้านหนึ่งจะเป็นสีเข้มอีกด้านจะเป็นสีอ่อนค่ะ
มันจะมี ด้านล่างด้านบนที่เวลามัน
ใช่ค่ะ
คว่ำมันหายอยู่อะนะ
ได้ ลองดูใบสักใบนี้นะคะ
ได้ได้วางให้สวยเนาะ มากเกินไปมันก็ไม่สวยอีกอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้พอดีพอดี
แต่อันนี้วางไม่ มุมนี้ว่านะ หรือว่าเอาลงนี่เอาลง ใบสักสองใบจะให้สีต่างกันนะคะ
ครับ
สีจะออกตามน้ำหนักของค้อนที่เราทุบลงไปอะค่ะ
ใบหนึ่งเราก็ทำได้ครั้งเดียว
อย่างใบสักมันจะได้2 ครั้งหรือ 3 ครั้งแล้วค่ะแล้วแ
สองครั้งก็ไม่มีปัญหา
เรือสี
ต่สีของใบแล้วก็น้ำหนักมือที่เราทุบใบไม้ลงไปอะค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเราทุบแรง สีมันก็ออกเยอะไปแล้วมันก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวแต่ถ้าเกิดเราทุบอยู่ใช่ค่ะอยู่ที่น้ำหนักมือที่เราทุบลงไป
มันก็แตก ช้าๆทุบเบา
ใบสัก2 ใบให้สีต่างกัน
ๆอันนี้แสดงว่าตรงนี้เราไม่มีน้ำหนักค้อนที่จะไป
ใช่ค่ะ
โดน
อันนี้คือ
วีเราทำ
โดนไม่ถึง
แล้วเราให้มันเป็น
เดินไม่ถึงค่ะ
ให้มันเป็นพิเศษไปให้มันใบมัน
ใช่แต่มันก็เป็นลวดลายที่สวยไปอีกแบบหนึ่ง
เป็น อีกแบบอ๋อ
อันนี้ต้องรอให้แห้ง
รอให้แห้งแล้วก็โอเค
ต้องแห้งนะคะแล้วก็
ประมาณกี่ชั่วโมงได้ถึงแห้งแล้วซักได้แล้วแต่
ไม่
แล้วแต่ค่ะเพราะว่าใบไม้แต่ละใบมันก็
ถ้าเรา
อย่างแบบนี้คือต้องเป็นชั่วโมง
ครับ
ต้องเป็น
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้คือแป๊บเดียว มันก็แห้ง
มันบางกว่ามันสีมันลงบางกว่าเนี่ยสีลงหนากว่ามันก็ต้องใช้เวลานะครับ
ใช่ค่ะ
ปลา
ก็เป็นนั้นว่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ
ผ้าทุบใบไม้ค่ะ
อันนู้นเป็นผ้าพันคอ
ผ้าชุบใบไม้
ทุบทุบ
ทุบค่ะ
ทุบทุบอ๋อใช้คำว่าทุบ
ค่ะทุบ
ทุบค่ะ
พอทุบโอเคใช้ค้อนทุบมันก็
ทุบค่ะ อันนู้นที่ว่าทุบ
ใช่ค่ะ
ออกมาเป็นใบไม้
อย่างภาษาใต้จะใช้คำว่าตอก
ตอก
อ่าค่ะ
ใช่เหมือนกับตอกกระปู
ตอกคือใช่ค่ะแต่อันนี้
ใช่ขอบคุณมาก
ไป
คือทุบ
นะครับ
ดูผ้าพัน
เพราะ
ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเมื่อกี้ไม่ได้แนะนำชื่อเลยพิธีกร
คอก็ได้
อ๋อ
สองท่านช่วยแนะนำชื่อหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อกิจจมนค่ะกิตตินนทิการค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะนันทนาอินชุมนุมค่ะ
ครับขอบคุณครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน
ค่ะ
พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ